สวัสดีครับทุกคน มืดนะครับมองเห็นนะครับ เป็นสูตรที่ 5 แล้วนะครับ สูตรที่ 5 ของ เลขเด่น110 หน่วย ไทยลอตเตอรี่ HTF นะครับ สำหรับทุกคน ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์แอ๊ดคารามายก็นำมาฝากกันนะครับ110 หน่วย ส่วนเด่น 10 หน่วยนี่ยังเหลืออีก 2 สูตรจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวจัดการเลข110 หน่วยก่อนนะครับ ทุกคน นะ ติดตามกันดีๆนะครับอย่า หยุดยั้ง สู้ต่อไปนะครับ เราก็ต้องหาเลขเด่นให้ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะโพสต์ให้ดู หลายๆแนวทางถ้าใครไม่ชอบหรือยังไงก็ ให้เลือกดูเฉพาะที่ชอบนะครับเพราะว่า เหมือนไปซื้อของที่ตลาดนะครับบางคนชอบกินปลาบางคนชอบ กินผักบางคนชอบกินเนื้อ แล้วก็แต่ละคนก็จะไปเลือกดู ของที่ตัวเองชอบนะครับแนวไหนแนวนั้นแนวไกลแนวมัน เพราะฉะนั้น นี่เป็น ข้อดีของ สูตรที่อาจารย์จะ แบ่งปันให้นะครับ ส่วน คนที่สมัคร VIP แล้วก็อดใจรออีกนิดนะครับอาจารย์ก็จัดให้สรุปน้อยชุดวัดดวงเด็ดๆนะครับ หรือจะดูตรงนี้เป็นส่วนประกอบด้วย เผื่อที่เราจะชอบ ในเลขที่เราต้องการนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพบกับ สูตร110 หน่วยสูตรที่ 5 นะครับ ไปกันเลยนะครับ ครับนี่คือ รัฐบาลไทย110 หน่วยนะ สูตรที่ 5 นะครับ สูตรที่ 5 แล้ว โอเค โอเคนะครับ สูตรที่ 5 นะ สูตรที่ 5 นี่ งวดที่ 1 เด่น 8 กับ 9 นี่ออก906 มาหลักร้อย หลักร้อยนะครับ ดูกันต่อไปอย่าเพิ่งตัดสินใจครับ ไม่ต้องเสียเงินครับดูฟรี สูตรที่ 5 งวดที่ 2 0 กับ 1 นี่ มา110นะ110 110นี่ครับ110 0 1 9 งวดที่3 2กับ3ตั้งใจจดนะครับ ออก903มาหลักหน่วยนะครับอันนี้110หน่วย เราก็ดูกันไปครับ อย่าเพิ่งสรุปนะ จดกันไปก่อน งวดที่4 7กับ8นะ ออก272ก็ มาหลัก10หลัก10งวดที่5เด่น1กับ2 1กับ2ออก872มาหลักหน่วย2หลักหน่วยเห็นไหมครับ งวดที่6เด่น9กับ0ออก605นี่มี0อยู่ด้วยแต่ อยู่หลัก10นะ นี่ จงขยันจด ขยันจำนะ จะพิชิตรางวัล ใหญ่นะ เพื่อความสนุกและ โชคลาภนะครับงวดที่7 0กับ1ออก530มา0หลักหน่วยนะ งวดที่8 2กับ3 6 4 5 3มาหลักหน่วยนะ นี่ ครับปีใหม่แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ คำนวณกัน ให้ดีๆนะครับ อย่าไปย่อท้ออย่าไปหวั่นไหว กับเลขภายนอกกับคอยดูเลขที่นี่แล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับงวดที่9ก็2กับ3ออก7 8 2ทุกคนสามารถที่จะวิเคราะห์กันได้นะ นี่มาหลักหน่วยนะ เลขมันก็ต้องออกอยู่แล้วล่ะแต่จะออกตัวไหน จับให้ได้นะ4กับ5ออก4 7 8นี่มาหลักร้อย หลักร้อยนานๆนะ11 2กับ3ออก8 1 2นี่มาหลักหน่วย2มาหลักหน่วยนะ บน ตัวที่12นี่0กับ1ออก202มาหลัก10แล้วก็เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทาง ความร่ำรวยนะ จอสว่างไหมครับ งวดที่13 5กับ6ออก4 4 6มาหลักหน่วย6หลักหน่วย14 1กับ2ออก9 5 1 1หลักหน่วย นี่ แล้วก็มาหลักร้อยหลักสิบนะ990นะครับ8กับ9นี่ วันที่15แล้วนะ วันที่15วันที่16 7กับ8ออก0 9 7 7มาหลักหน่วย17 5กับ6 7 5 7มาหลัก10 18 5กับ6นี่มาหลักร้อยอีกแล้ว เอาละ5 4 4อยู่หลักร้อยครับหลักร้อยวันนี้6กับ7นี่มาหลัก10อีกแล้ว นั่นแน่979นะ มาหลัก10หาม9หาม7 22กับ3นี่มาหลักหน่วยอีกแล้ว063งวดที่แล้ว วิเคราะห์ กันไปครับจดกันไปเดี๋ยวก็ ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง วันที่21นะ8กับ9นี่ จะมาหรือไม่นะครับมีสิทธิ์ทุกเลขนะ อันนี้มาได้ทุกหลักเลยครับ110หน่วยนี่8กับ9จะติดโผกันหรือเปล่านะ เป็นไงครับ ถูกใจ หรือไม่ อย่างไร นะ ดูกันไปก่อนนะครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ของพวกนี้มันต้อง สู้ กันนะครับ สูตรที่5แล้วใช่ไหมครับ ชอบสูตรไหนจดไว้ ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันอีกทีหนึ่ง มาดูปักหลัก ตอนนี้เราเอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะ เพราะมันมา110หน่วย เดี๋ยวเราก็จะมาดู110 100หน่วยแล้วทีนี้ก็ ปักหลัก จะให้หลัก10หลักหน่วย บนแล้วก็ล่างนะ ปักหลัก ก็ ดูกันต่อไปนะครับว่าจะออกมาแนวไหน อาจารย์ก็จะชี้แนะให้แต่ว่า จะไม่ สรุปให้นะครับให้ดูเป็นแนวทางอาจารย์จะสรุปให้เฉพาะ ในห้องที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องตัวเลขการชนต่างๆอาจารย์จะมี เลขหลายสูตรหลายแนวที่จะมาวิเคราะห์เนี่ย ว่าจะเอาจุดนั้นจุดนี้ปักหลักให้เหลือตัว2ตัว นะครับ ถูกบ้างผิดบ้างสลับกันไปนะครับสำหรับในห้อง VIP นะ มันยากมากครับ แต่ว่าก็ทำได้อยู่ โอเคนะครับ พบกัน ได้อีกสูตรหนึ่งแล้วนะ อีกสูตรหนึ่งนั่นแหละ วันนี้ก็ได้ ไปกับ9ครับไอ้สูตรนี้นะ ชอบไหม ชอบไม่ชอบก็ ว่ากันไปนะครับ โอเคครับก็พบกับสูตรที่6กดติดตามนะครับกดติดตามไว้อย่าให้พลาดนะ คือการกดติดตามไว้ก็จะได้ข้อมูลครบถ้วนนะอาจารย์จะพยายาม ลงให้ครบทุกสูตรที่เคยลงไว้จะได้ ติดตาม วิเคราะห์เลขแล้วก็ จัดเลขได้ นะครับ ก็ให้ทั้งหน้าทั้งตาทำไปไม่ต้องบ่นนะครับ ไม่มีใครรู้อนาคต ทุกคนย่อมมีเซนส์ระดับตัวเองอยู่แล้วครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ